และจะนำสกายท่ามาันมาจุดประกายในตัวเองเพื่อไปสู่ดวงดาวแห่งเป้าหมายนั่นคือสมาชิากทุกคนห่งกายาเซนจิตซึ่งชมรมได้มีการดำเนินง,งานตามแนวทางโครงการทูบีน้ำวันจ้ไดมีแผนงาน,านแลรูปแบิการที่สังคอนยทนิาสซันละมีหลายระดิบกิจ,จก,กรรมและผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนค่ะออกประกาศของชมรมมี3ก มีผู้ลงที่ในบัญชีเงินฝาก3คนได้มีสิทธิเบิกจ่าย2ใน3ตมามระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนและกองทุนได้รับการสนับสนุนจากบุคคลภายนอกปัจจุบันมีเงินหมุนเวียน7,435 สาสาธารณสุขสุ่มตัวแล้วเรียนสุ่มเสียงและจากการดําเนินงานสมาชิกมีภูมิคุ้มการทางจิตใ,ใจห่างไกลยาเสพติดไ,ไปตามกระบวนการขึ้ขขงคนดีสู่สังคมค่ะสา,พอพอสายุทธศาสตร์การสร้างพัฒน,นาเครือข่ายชมรมมีกาแรกแลกเป่นเรียนรู้กับเครือข่ายเดิมคือโรองเรียนัาเกร่มจำนวน 天地拉三沙。<music> แลาพัฒนาชมรมจัดเก็บข้าวคุณหญิงเป็นระบบมีรายงานเป็นปัจจุบันสมาชิกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ค่ะผลสาเร็จที่เป็นรูปกรางแบ่งเป็น1ภายในชมรมคือสบู่สมุนไพรมงคลซึ่งมีสารสกัดองชนิดด้วยกันค่ะขมิ้นแดนกว้าน้ำผึ้งมะนาวเปลือกมะพรุดว่านหางจระเข้ใช้แล้วหุงเยี่ยเดียงกลิ่นหมอมอค่ะนอกจากนี้ยังมีสมาชิกคนเก่งที่ได้รับรางวัลเช่นพี่น้ำขิงเด็กหญิงจุฬักษณ์มงคลชูได้ ตัวแทนยูทูบกรุงเทพมหาคนครรุ่นที่31ประจำปี2567และพี่นิวชนะด้านการแข่งขันกีตาร์รุ่นสิบวีชายและได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับกลุ่มกรุงนเหนือได้รับรางวัลชนะเลิศระดับหนึ่งในการรับมาตรฐานและพวกเราชนะเลิศการแข่งขันทูบีน้ำมันระดับผลศึกษาของสานักงานเขตจอมทองอีกด้วย รวมทูบีนะ้เมวันลงเนนรือรบคนวารามส่งผลิสมาชีพในความเข้มแข็งด้านอารมณ์สังคมและจิตใจพวกเราขอสัญญาว,ว่าจะดำเนินง,งานเพื่อสารต่อพระบัิทาขององค์ทุนกระหมอ่อมหญิงด้วยความมุ่งมังน่นตั้งใจเป็นเยาวชน สมองคพระรามนะครับจากสำนักงานเขตจอมทองนะครับและละดับต่อไปนะครับจะเป็นการนําเสนอผลง,งานสมองคูินิวเวอร์วันนะครับของโรงเรียนวัดเวรุราชินนะครับจากสำนักงานเขตธนบุรีนะครับและขอเชิญนะครับโรงเรียนวัดสุภารามนะครับมาสแตนบายด้านข้างวิทีเลยนะครับ โรงเรียนวัดเวรุราชิงนะครับมีเวลาสอนาทีนะครับสำหรับการเซตอุปกรณ์นะครับบนเวทีขออนุญาตทดสอบไปนะคะขออนุญาตทดสอบไมนะคะขออนุญาตทดสอบไปนะคะขออนุญาตทดสอบไปนะคะ